Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use.
สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งกับช่างบ้านๆใครๆก็ทำได้ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูเจ้าตัวรีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับนี่ครับ ก็จะเขียนว่ารีเลย์ไฟเลี้ยวปรับค่าได้นะครับ ก็จะให้กระพริบเร็วกระพริบช้านะครับ ทีนี้ผมจะให้ดูหลักการทำงานแบบคร่าวๆก่อนนะครับเดี๋ยวมาแกะดูกันก่อนนะครับ อันนี้ ใน Lazada ในอะไรก็เยอะแยะนะครับ หรือว่าร้าน ขายตัว อะไรแต่งรถนะครับก็จะมีอยู่นะครับ ก็ทีนี้ ขามันก็จะมี2ขานะครับ อันนี้ B เนี่ยก็จะเป็นตัวไฟแบตเข้านะครับ ตัวนี้จะไปที่ไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็มันจะมีตัวที่ว่าหมุนปรับนะครับ เราจะให้กระพริบเร็วก็ ปรับหมุนเอานะครับทีนี้ เราก็จะมาดู การต่อกันเลยนะครับ แต่ว่าพอเวลาเราจะไปใช้งานจริงเนี่ย มันจะมีขั้วที่ว่าใส่รองรับตัวนี้อยู่แล้วนะครับทีนี้ผมจะมาทดลองนะครับ แบบให้เพื่อนๆดูไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ยที่ว่าเขาเขียน B เนี่ยก็จะแสดงว่าเป็นไฟเลี้ยงนะครับ ไฟบวกนะครับมาต่อกันเลยนะครับ อันนี้เราต่อแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นขั้วบวกนะครับ ไฟตรงนะครับ ไฟที่จะเลี้ยงตัวรีเลย์นะครับ ผมจะต่อแบบให้ดูแบบง่ายๆเลยนะครับ เอาแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็ เจ้าตัวนี้เนี่ย L เนี่ยก็จะไปตรงที่ไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นตัวหลอดไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ วิธีการต่อแบบคร่าวๆก่อนนะครับ เราก็เอา ตัว สายที่สีแดงนะครับ ก็จะเป็นขั้วบวกนะครับ มัด แบบให้มัน เปิดใช้งานก่อนนะครับ จะให้ดูนะครับว่า มันปรับได้แบบไหนนะครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวหาตัว อันนั้นหน่อยนะ เดี๋ยวจะปลอกสายตัวนี้ ให้มันยาวสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามัน การทำงานมันเป็นแบบไหนนะครับ เจ้าตัวรีเลย์ของเดิมเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เหมือนกันนะครับแค่มันเป็นสีดำนะครับเวลาเราจะไปใช้เนี่ยเราก็ เปิดไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ฟังเสียงนะมันจะมีเสียงนะครับเราก็ไล่ตามเสียงตรงนั้นนะครับเพราะเสียงตัวรีเลย์ของเดิมเนี่ยมันจะมีเสียงนะครับ วิธีหาเจ้าตัวรีเลย์ว่าอยู่ตรงจุดไหนเนี่ยก็ฟังจากเสียงนะครับทีนี้มาต่อ วงจรของเรากันต่อนะครับ ทบทวนอีกรอบนะครับตัว B เนี่ยเป็นขั้วบวกนะครับแล้วก็ตัว L เนี่ยจะเป็น ก็ไปที่ตัวไฟเลี้ยวนะครับ ต่อแบบง่ายๆก่อนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งเนี่ยก็ ไปหาขั้วลบนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับก็จะติดแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะติดแล้วนะครับไฟเลี้ยวนะครับ ทีนี้ เรามาดูนะครับว่าไอตัวที่ว่ามันเขียนว่าปรับได้เนี่ย นี่นะครับ รีเลย์ไฟเลี้ยวปรับได้นะครับเดี๋ยวจะดีมาลองปรับดูนะครับ นี่นะครับผมจะลองหมุนไปเรื่อยๆนะครับ ลองหมุนอีกฝั่งหนึ่งนะ นี่นะครับเริ่มกระพริบเร็วแล้วนะ แสดงว่าเมื่อกี้เราหมุนไปฝั่ง ช้านะครับนี่นะครับลองอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้แบบช้านะครับ อันนี้แบบช้านะ เราก็สามารถปรับหมุนหา ตามที่ชอบนะครับ ถ้าผมจะเอาแบบกระพริบเร็วนะครับเราก็ปรับ มันกระพริบเร็วนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้มันจะกระพริบเร็วแล้ว พอเวลาเราจะปรับให้มันช้าลงเราก็หมุนนะครับ นี่นะครับ อันนี้ ขนาดแบบปกตินะครับกระพริบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ มาให้ดู หลักการทำงานของรีเลย์ไฟเลี้ยวที่ปรับได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ มันจะมีเขียนด้านหลังนี้เนี่ย B นะครับก็เป็นไฟแบตตรงนะครับแล้วก็ตัว L เนี่ยไปที่ไฟเลี้ยวนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนวิธีการจะเอาไปใช้งานเนี่ยก็เราก็ไปหาไอ้ตัวรีเลย์ ของเดิมของติดรถมานะครับมันก็จะ มีหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับแต่ว่ามันแค่สีดำนะครับ แล้วก็ถอดของเดิมออกแล้วก็ใส่ตัวนี้แทนนะครับแล้วก็ปรับ ตามใจชอบเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็หวังว่าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับเพื่อจะ เอาไปประยุกต์ใช้กับรถเพื่อนๆนะครับเผื่อเพื่อนๆที่ว่าชอบแบบ ไฟเลี้ยวแบบกระพริบเร็วนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็หวังเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนเห็นว่าคลิปแบบนี้เนี่ยมีประโยชน์หรือว่าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆเนี่ยก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ